กัดเลียทับพิงคือการข่มนะ ถ้าเห็นน้องหมาชิดขาให้เถิบนิดนึงนะครับ นิ้วเดียวถูกเห็นปะ eye contact ก็มีแต่ความร่วมมือไง
ใช่หันตูดตลอดเลย
ผมถึงอ่ะแล้วดูหูอ่ะหูอย่างงี้ปะผมถึงบอกให้ดูเป็นกราฟ
ตลอดเลยเป็นอย่างนี้ทุกรอบเลย
เราต้องยอมรับความจริงก่อนว่าแสดงว่าน้องหมาเขารู้สึกว่าเขารักเราแต่อยากปกป้องเรามากเกินไป
มันหันตามเรา
ใช่ใช่
ใช่มันหันตามเธอ
ลองสังเกตดิ
ก็ตอนฝึกอยู่บ้านเธอก็อยู่ข้างหลังก็หันข้างหลังตลอด
สังเกตนะ ตอนเขาอยู่กับพ่อเขาเขาเห่าผมปะไม่ เดี๋ยวผมลองเฉยๆนะ เมื่อกี้เขาพอผมไปให้ส่งไปให้แม่ใช่ไหม แล้วมันเห่าใช่ไหมเดี๋ยวคราวนี้ผมจะเดินไปหาพ่อเขานะ เฉยๆลองเฉยๆนะ ประเด็นคือเขาคิดแล้วเชื่อว่าอะไรแต่ว่าเขารู้สึกว่าผมอะเข้าไปหาแม่เขาว่าเขารักแม่ แต่เขารู้สึกว่าเขาต้องปกป้องแม่ โทษนะ ขอโทษนะครับ ขออนุญาตนะครับ ผมขออนุญาตแตะตัวคุณนะ
ได้เลยได้เลย
เขาเห็นนะแสดงว่าเขาไม่รู้สึกว่าผมคุกคามพ่อเขา แต่ของแม่แค่ยืนระยะใกล้อะ
อ๋อ
แม่จ๋าไอ้นี่มันไม่ปลอดภัยนึก feel ไหมอ่ะแต่เราคุยกันอีกทีนึงอาจจะลืมบางช่วงบางตอน สุนัขเนี่ยเวลาเขามองเห็นกับตาได้ยินกับหูครับเขาจะมองถึง fact หรือความจริง จริงคือเขาเห็นอะไรนะตอนนี้ หลุดอย่างฟันหลุดตะกี้ เราจะพูดถึง story อารมณ์บวกกับเหตุการณ์โอ้ยกูมันฟันหลุดมันกระเด็นเลยนะ มันเห่าเพราะมันไม่เชื่อหนูอะไรเงี้ยคืออะไรก็ตามที่ออกมาจากเราครับ มันจะบวกอารมณ์พร้อมเหตุการณ์เราฝึกหมาเนี่ยให้เราทิ้งอารมณ์ก่อน อารมณ์เราต้องตัดทิ้งก่อน เอาความจริงว่ามันเชื่อหรือไม่เชื่อณตอนนี้แค่นั้นพอครับผมไม่ได้บอกว่าการรักหมาไม่ดีนะ ไม่ใช่ แต่เราต้องให้เขาเข้าใจก่อนว่าสถานการณ์เนี้ยเราเข้าใจตรงกันละ พอเข้าใจตรงกันแล้วปุ๊บคราวเนี้ยเราจะบวกอะไรก็เข้าไปได้เลย ลองอุ้ม
โอเคโอ้
อุ้มถูก ลองอุ้มไว้ อ่ะ ตอนนี้คุณยืนตรงนี้แหละตอนนี้จะเห็นว่าเขาเงียบถูกว่าไม่ต้องไปไหน คุณแฟนไม่ต้องไปไหน คุณยืนนี้ ผมจะสอนให้คุณ good attention การกระทำที่ดีให้ราคา ผมยืนอยู่ในระยะนี้แต่เขาไม่เห่า คุณต้องเริ่มให้ราคาเขา
เก่งมาก
โลกิเก่งมากชมเลย
โอเคเก่งมาก
ถูก ไม่ต้องขยับสิ อ่ะถามว่าทำไมต้องโลกิเก่งมาก อย่างที่บอกครับเรา bookmark เรื่องของความจริงที่โลกิเขาเห็น เหมือนกับว่าเราจะบอกว่าถ้าผมอยู่ใกล้ๆแม่ แล้วโลกิไม่เห่า โลกิจะได้ความสำคัญจากแม่ ก็ถ้าผมขยับเข้าไปแล้วเขาไม่เห่าผม คุณเรียกชื่อแล้วชมนะ โอเคปะ ชม
โลกิเก่งมาก
นี่คือ fact ความจริงคืออะไรให้โลกิเห็นว่าอะไรเป็นเหตุทำให้แม่สนใจเธอ ไม่ใช่การเห่านะลูก โทษนะ โทษนะ ขออีกทีนะ เดี๋ยวผมขยับมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมขยับไปครึ่งก้าวนะ โทษนะ
โลกิเก่งมาก
ชม ถูก เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปสองก้าวนะ เพราะตอนนี้ผมลงไปสองก้าวนะ โทษนะ
โลกิเก่งมาก
ดู นี่คือ fact นี่คือความจริงที่โลกิจะต้องเป็น และเราเป็นคนกำหนด ไม่ใช่ให้โลกิเลือก แล้วก็เวลาที่โลกิทำดีครับ good attention เข้าไว้ การกระทำที่ดีไม่ให้ราคา สอนให้เขาคิดว่าการอยู่เงียบๆทุกสถานการณ์ไม่โวยวาย ไม่ทำให้แม่รู้สึก แบบไม่สนุกไปข้างนอกอ่ะ เหมือนกระทั่งในรถเข็นอ่ะ อันเนี้ยจริงๆก็ไม่ต่างกับรถเข็น แค่เปลี่ยน position คือไปอยู่รถเข็นแล้วคุณก็มุดมีคนเดินผ่านเงี้ย มุดอะไรเงี้ยคุณชม
โลกิเก่งมาก
ถูกอยากอุ้มไปรถเข็น แค่นั้นเองให้โลกิรู้สึกว่าไม่ว่าฉันอยู่ไหนอะถ้าฉันเงียบอะแม่จะให้ราคาฉันแม่จะพูดว่าโลกิเก่งมากเสมอและโลกิรู้สึกว่าอ๋อแม่สนใจฉันว่า
อืม อ่า
ไม่ใช่ว่าการเห่าแล้วแม่จะแบบโลกิอย่าลูกอย่าลูก
อ่า
นึกออกไหมกลายเป็นว่าโลกิก็เข้าใจผิดว่าการไปข้างนอกแล้วเห่าปุ๊บแบบแม่สนใจทันทีใช่ถ้าเขาไม่เห่าผมด้วยความตกใจหรือเขาไม่เฝ้ามากเกินไปไม่ทำหน้าที่มากเกินไป
น่าสนใจ
โลกิเก่งมากโอเคปะ
โอเคเก่งมาก โอเคเก่งมาก
ดูหู ข้างคอ
ปึ๊ด
เห็นไหมภาษาร่างกายหูมันก็จะบอกอีกเพราะว่าถ้ามันจะตั้งรับอะครับ
เออ อ่า
เหมือนกับตอนแรกที่เห่าผมนะตอนนี้หูอย่างเงี้ย
โอเคเก่งมาก
ดีค่อยๆเขาจำเขาอาจจะไม่ชอบเสียงตบมือผมนะเพราะมีสะดุ้งแต่พอตกปุ๊บแล้วเหมือนแลกกันฉันเงียบฉันกั้นใจเงียบเฮ้ยแม่ชม
ชินละชินละ
แกชมกลายเป็นว่าน้องหมาครับเขาเหมือนกับเขาง้อเราอะง้อในทิศทางที่เราตีกรอบผมก็ยังพูดเสมอนะเราตีกรอบแต่เราตีกรอบหลวมๆให้น้องหมามีทางออก ถามว่าไอ้ทางออกหลวมๆเนี่ยคือน้องหมาจะไม่อึดอัดนึกออกไหมแต่ถ้าเราบังคับเลยโลกิสมมตินะถ้าเป็นการบังคับเป็น obedience อะคุณจะต้องสั่งโลกิคอยบังคับให้มันคอยแล้วผมก็ตบมือให้มันกลัว แต่เนี่ยคุณเห็นผมแค่ขอโทษนะเพื่อไม่ให้คุณตกใจ
อืมอืม
คุณชม
โอเคเก่งมาก
อันนี้คือ auto learning เรียนรู้จากแม่แม่ยังไม่ตกใจเสียงนี้เลยเอารางวัลไม่ไปเห็นไหมแล้วโลกิก็จะเหมือนแบบเหมือนปลดล็อกอ่ะโอ๊ยสบายแม่ไม่ต้องเฝ้านี่ว่า แม่ก็ไม่กลัวเนี่ย eye contact ไปหาแม่แล้วเห็นไหมถ้าสมมุติว่าเขาจ้องผมหมายถึงว่าล็อกเป้าผมว่าผมจะทำอะไรต่ออันนี้แสดงว่าเขารู้สึกไม่สบายใจแต่ถ้าอยู่ๆมองแม่มองพ่อมองแม่มองพ่อ คนกำเนิดเสียงของผมไม่แคร์ไม่หันจุ๊บ
อ๋อใช่แต่ปกติไปข้างนอกเขาไม่ค่อยมองเราสองคนเลย
เขาเฝ้าครับ
เขาจะไม่มองเขาจะมองอะไรก็ไม่รู้
จุด
เมื่อกี้พี่ยามแลกบัตรเขาก็หงิงแล้ว
นิ่งใช่ไหมก็คืออย่างที่บอกครับว่าจุดตั้งต้นน่ะแสดงว่าเขารู้สึกว่ามากับเราแล้วไม่ปลอดภัยเท่าที่ควร
ใช่แล้วก็เห่าเลย อืม
ไม่ใช่ว่าไม่รักนะเขารักอ่ะแต่ว่าเขาไม่เคารพกลัวจะเป็นคนปกป้องพวกเรานึกออกไหมกลายเป็นว่าน้องหมาจะไม่ค่อยมองเราคือมันมองง่ายๆมากถ้าออกไปข้างนอกแล้วแม่งไม่ค่อยมองเราเนี่ย
แค่นี้ เอออะไร
แสดงว่าตัวเขาเริ่มรู้สึกว่าเขารักแต่ฉันเป็นจ่าฝูง อย่าอย่าอย่าฉันมาสองคนอย่าและโอกาสที่เขาจะเล่นกับหมาบ้านอื่นได้มันจะน้อยลงเพราะ เขารู้สึกว่าทุกคนแม่งคือแบบ
เห่าหมดเลยใช่
อันตราย
ใช่เจอหมาเห่าหมดเลย
มันก็จะมีไม่กี่ตัวที่เขาชอบจริงๆอ่ะเขาถึงยอมว่าน้องหมาเลือกครับ
เลือกเลือก
เป็นเลือกว่าจะชอบไอ้นี่ไม่ชอบไอ้นี่ชอบปอมตัวนี้แต่ไม่ชอบปอมตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย
คนที่เขาเจอตั้งแต่เด็กๆเนี้ยจะรอด
จำไงครับจำว่าเด็กๆไม่มีอะไรแต่อย่างที่บอกคือไอ้
เออ
silent command ที่เราพูดถึงซ้ายมือไม่ล้ำหน้าครับเราเอาไปต่อกับการอนุญาต permit ไงโอ้เจอ silent command ถ้ามุกเขายอม silent command นั่งหรือหมอบได้ยิ่งดีอ่ะแสดงว่าตอนนั้นอ่ะเขารู้สึกปลอดภัยเราก็แค่สั่งว่าโลกิไปเล่นกับเพื่อนสิลูกกลายเป็นว่าเขาจะรู้สึกว่าอ๋อ
อืม เล่นนะ
อนุญาตแล้วเหรอ
อือหือ
แอนเริ่มเนี่ยเสียงสองคืออุทธรณ์ถามว่าอุทธรณ์ทำไมเพราะเขาอาจจะไม่ชอบที่ผมทำอย่างนี้ นึกออกไหม
<laughs>
คือน้องหมาก็เหมือนคนนะครับชอบและไม่ชอบในบางสิ่งบางอย่าง
ถ้าแบบระแวง
ฝึกกันใหม่ฝึกกันใหม่อันนี้เราคุยกันก่อนข้อมูลก่อนเราจะได้วัดกันตรง
ลองเมื่อเช้าลองก็คือได้เท่าล่าสุดเหมือนกัน
ๆครับ
เท่าที่
เดี๋ยวยืนตรงนี้เลยนะยืนตรงนี้เลยนะเริ่มเลย
อ่า
คุณเจ้าของกระเถิบไปอยู่ที่เส้นนิดนึงครับตรงเส้นดีกว่า ดึงน้องหมาไปด้วยโอ้หมกมุ่นกับการต่อต้าน
เขาจะกัดสายหนักมากเลยตอนเดินคือ
ไม่เป็นไรหย่อนแต่ร่วมมือ50เลย
แต่ว่าจะหันก้นอย่างเงี้ยตลอดเวลาผมยังไม่เคยได้หันหน้าเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ๊ะตอนโลกิมาครั้งนั้นคือมีรถเข็นอยู่ในรถเข็นใช่ป่ะ
มีรถเข็นใช่มีรถเข็น
ใช่ค่ะ
ไม่ผมกำลังนึก flashback อยู่นะเพราะว่า
ชี
เออแล้ว
น้อง ขี่แล้วป่ะ
โอเค
แสดงว่าเครียด คราวนี้ดูปลายหางนะปลายหางไม่ได้เข้าก้นแสดงว่าไม่ได้กลัวปลายหางชี้ลงคือคิดโอเคเห็นละเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผม test อีกทีนึงเพราะเมื่อกี้ผมรับตอนที่เขาเห่าอ่ะจากคุณอ่ะ silent command เขาจำได้แสดงว่า3 อาทิตย์คุณไปใส่มาเขารู้นะเสียดายที่ไม่ได้ทำต่อเนื่องแล้วก็จำจังหวะผิดอ่ะเดี๋ยวผมลองขออนุญาตนะครับผมลองเช็คอีกทีนึงเนาะ1
ได้
2 3น้องหมาตอบ4นะเวลาไปเนี่ย อุ้ยจริงๆนะน้องหมา เป็นหมาหัวอ่อนนะเพราะถ้าหัวไม่อ่อนอ่ะป่านนี้ต้องยืนแล้วก็ดึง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 แล้วอ่ะ
อยู่บ้านนี่ห้านั้นเลยค่ะ
ห้าวเลยใช่ไหม
อยู่บ้านเป็นอยู่บ้านเป็น
1 2จังหวะ ค่อยๆดึงอย่าจับสองนิ้วนะ
ไงเริ่มดึงละ
แต่ไม่กัดปกติเขาจะกัด
ไม่เป็นไร
ฟันเขาเจ็บเปล่าเขา
ถ้ากัด keep walking แต่จะมีพยายามเดินซ้ำเดินนำเดินแซงนิดหน่อย
ใช่จะเดินนำตลอดเลย
ใช่แล้วก็หยุดซ้ายมือไม่ล้ำหน้า7 5 1 2 3 4 5โลกิเก่งมากลูก1 2มีห่วงตัวนิดน้อยน่าจะไม่ชินกับการโดนจับตัวคอย เก่งมากครับโลกิโลกิคอย ไม่ คอย
เด็กมา
ธรรมดาเด็กเห่าไหม
เอา
โอ้โห
เก่งมากคอยไม่เป็นไรเดี๋ยววัดดู
เห่ายับ
เก่งมากคอย ไม่
เรื่องนอกจาก
เนี่ยเขานั่งไหวนะคอย จริงๆก็ซ้อมเสมอๆถูกไม่ คอย เก่งมาก คอย เก่งมากคอย เก่งมากคอยไม่ โลกิไม่เก่งมากลูกคอย ฉลาดนะ เก่งมากครับโลกิคอย คอย เก่งมากโลกิโลกิคอย โลกิครับ
หาแล้ว
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะหมาคุณเก่งเหลี่ยมผมว่ามันเหลี่ยมมันรู้ว่า
โอ้ เหลียวเหลียว
ถ้าปฏิเสธคุณแบบไหนอะแล้วคุณเอาเขาไม่อยู่ อ่ะถาม
อ๋อ
นึกว่าคือเขาแกล้งดูงี่เง่าอ่ะแกล้งดูแบบไม่รู้มือเว้ยฉันโง่ฉันไม่ ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะถ้าโลกิเหลี่ยมด้วยนิสัยหมายถึงว่านิสัยเขาไม่ดีจริงๆครับตอนผมถอยหลังมันจะต้องวิ่งหาคุณมันจะมีบางคลิปที่วิ่งหาเจ้าของนึกออกไหมไอตัวนั้นเป็นตัวพูฟว่าน้องหมานิสัยเป็นยังไงแต่ถ้านิสัยเดินหาผมอะแสดงว่ามีความเคยตัวจากสิ่งแวดล้อมกับตัวเรา
อ่า จังหวะ
เก่งมากโลกิเก่งมากครับเพราะตอนเกี้ยเห่ากันเหมือนจะโกรธกันจะฆ่าเนี่ยวะ
เออไอ้เดินหาเดินหาเฉยเลย
มันไม่ควรแบบ ไม่ควรแบบไม่ควรดีกันภายใน1 ชั่วโมงและไอ้1 ชั่วโมงจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการสอนตะเกียอยู่ประมาณไม่เกิน5 นาทีด้วยครับ พอ5 นาทีน้องหมาเห็นภาพเห็นกระตาดิ้งกับหูว่าผมคุม control เขาได้อะพอเขายอมรับอะน้องหมาก็จะดีทันทีอะแต่ว่าไอเนี่ยน้องหมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามีไหมอันนี้ถามกันเฉยๆนะมีไหมว่าช่วงนี้เวลาแบบมันทำผิดหรือหมั่นไส้มันอะใช้มือแบบกดหรือฉกมันมีอยู่ปะ
ไม่มีเลยไม่มีเลย
ไม่มีใช่ปะโอเค
ไม่เคยทำตั้งแต่เลี้ยงมาไม่เคยทำเลย
โอเค เพราะว่ารู้สึกว่ามันจับหัวไม่ได้ไง เก่งมากครับ
จับแล้วมันจะเลีย
กัดจนสาย
เนี่ยสาย
อันนี้หลักฐานการกัดของทุกวันนี้มัน
โอ้ยอันนี้ยังน้อยบางตัวเนี่ยขยี้จนขาดอ่ะ
โอ้
นี่คือถือว่าแบบกัดแบบกัดเป็นพิธีครับ และสมมติถามผมว่า
ฟันเขาได้แค่นี้
ครูถ้ามันกัดจนขาดทำยังไงตอบแบบเขาท่านทุกดีเลยนะ
ซื้อใหม่
ซื้อใหม่ถูกอ่ะสมมติถามผมอีกเหมือนกันว่าไอ้สายพวกนี้จริงๆแล้วมันเป็นตัววัดนะถ้าสมมติใช้สายผมอ่ะแล้วต้องใช้สาย 2-3 เส้นอ่ะแสดงว่าน้องหมามีความไร้กาจนะไอ้สายเนี่ยคือตัววัดเหมือนกัน
อ๋อ
ยิ่งทำลายเยอะแสดงว่าเราจะได้รู้ว่าน้องหมาเรามีความพยายามทำลายของขนาดไหน ชม
โลกิเก่งมาก
เนี่ยหูหายสวยด้วยกลับมาแล้วชมเก่งมาก
โลกิเก่งมาก
กลับ ชม
โลกิเก่งมาก
โลกิคอยด้านหน้า
โลกิคอย
ขยับหูได้ไม่บอกเขาไม่คุณต้องกลับที่เดิมขยับถูก
ไม่
eye contact สวยกลับชม
โลกิเก่งมาก
โลกิคอยเดินบน
โลกิคอย
เดินบน สวยหูสวย eye contact สวย ชม
โลกิเก่งมาก
โลกิคอยถอยหลังไป3 ก้าวเรียกโลกิไปหาครับ
โลกิคอย
นั่งยองๆเรียกเลย
โลกิมานี่
ถึงตัวแล้วให้ชม
มานี่
ชม
เก่งมาก
ชมเดี๋ยวผมจะพุ่งเข้าไปหาคุณไวๆไวๆเลยนะถ้าเขาไม่เห่า ไม่ตกใจ ให้คุณชมเขาโอเคป่ะผมจะทำให้เขาตกใจ
โลกิเก่งมาก
เนี่ย เพราะตอนแรกเราคุยกันเนี่ย โหแค่แม่อุ้มอ่ะยืนอย่างเงี้ยกูโกรธมึงไงอย่ามาเข้าใกล้แม่คุณนะนึกออกไหมโทษนะอีกที
โลกิเก่งมาก
นี่ไงอันนี้เป็นการบุกมาครับ good attention การกระทำที่ดีให้ราคานี่คือวิธีใช้อ๋อถ้าเราเข้าใจจังหวะอย่างเงี้ยครับทุกเรื่อง is วง is view โอ้โหไม่รอดอ่ะสบายเก่งมากเก่งมากนึกออกไหมแต่ตอนเนี้ยจุดเชื่อมเราอาจจะมีแต่น้อยหรือเคยเชื่อมไปแล้วแล้วมันคลาดเคลื่อน น้องหมาเลยเข้าใจว่าโอ้ยแหกปากไว้ก่อนเดี๋ยวแม่ต้องโลกิ
อืม
โลกิ โลกิ หรือบางครั้งเขาเห่าแล้วเราหนี เวลาเราหนีผิดจังหวะครับน้องหมาก็จะตีว่าแม่กลัวอย่างที่ฉันกลัว
อ๋อ
นึกออกปะ มันก็เลยยิ่งเห่าหนักเพื่อเผื่อแผ่เราว่าเฮ้ยแบบนี้มาฉันจำได้ว่าแม่เคยเดินหนีไล่ ความหมายของเขาอาจจะไล่แต่ความหมายของเขารู้สึกว่าเกรงใจคนอื่นไปลูกยูเทิร์น
เออ
เนี่ย
อ่าบางที เหมือนเขารู้นะว่าส้มอาจจะดุเขาว่าไม่อย่างเช่นเวลาเจอคนเจอพี่ยามอะไรเงี้ยเขาหญิงคุย
แล้วมันหยุดปะล่ะ คือมันเปลี่ยนเสียงเหรอ
หลังๆหลังๆเริ่มหญิงหลังๆเริ่มเป็นเริ่ม
คือ
เสียง
หญิง
มันพยายามอดทนน่ะมันพยายามอดทน
สอง อืดอืดเหรอ
ก่อนที่จะเห่า แล้วส้มอ่ะไม่รู้ว่าจังหวะไหนส้มควรจะทำไงกับมันดีแบบว่าไม่ต่อหรือว่าโลกิ
หลังๆหญิงเยอะใช่หลังๆหญิงเยอะ
ไม่แล้ว
เก่งมาก
เวลาเราไม่อะมันหยุดไหมอะเอาอย่างนี้เหรอว่ามันหยุดไหมล่ะคุณส้ม
ครั้งแรกๆหยุดดังไม่หยุด
ถ้ามันไม่หยุดแสดงว่าใช้ไม่ได้ผล คือแต่สมมติเห่าว้า ไม่โลกิแล้วมันหยุด แล้วมันก็กลับวนลูปหมายถึงความวนลูปคือเหตุการณ์เดิมก็เริ่มเห่าทุกครั้งแต่หยุดได้ไอ้อย่างเงี้ยผมถือว่าไม่ได้ผลเหมือนกันน้องหมาไม่ได้เรียนรู้ว่าห้ามเห่าแต่น้องหมาเรียนรู้ว่าเห่าและหยุด
อ๋อ
ต่างกันนะ เรียนรู้เลยว่าสถานการณ์นี้ห้ามเห่ากับเห่าและหยุดอ่ะคนละความหมายถ้าเห่าและหยุดอ่ะน้องหมายังเห่าไปเรื่อยๆนะแต่ว่าแค่เรารู้สึกว่าเราสื่อสารกับลูกเราได้นะว่ามันหยุด
อ๋อ
แต่มันก็ยังเห่า